ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนดอกไปเบิ่ง ข้าวอยู่ลานสวดจุ่มกุ่ม ละมันสิแล้งดอกบ่อนใดพี่น้องเอ๋ย คนทำนากะสิเว้าแต่เรื่องทำนา ชีวิตคนทำนากะหากินแบบบ้านบ้าน นี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาได้สืบทอดต่อกันมาเป็นรุ่นรุ่น แต่การสีข้าวนี่กะสิหาเบิ่งยากแล้วเดะ ทุกมื้อนี้กะสิมีแต่รถเกี่ยวข้าว เฮาจึงอยากสืบสานวิถีแบบเดิมเดิมแบบเก่าเก่าที่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมา นิสัยของคนอีสานส่วนใหญ่ก็คือการช่วยเหลือกัน ข้อยช่วยเจ้า เจ้าช่วยข้อย ช่วยกันไป ช่วยกันมา ทางบ้านพี่น้องล่ะ ยังมีอยู่บ่รถสีข้าว วิถีชาวนา คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า